สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาก่อนจะไปดูสูตรอะไรกับฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาดังต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง อาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับมา ที่พามาเบิงนะครับ อันนี้เป็นสูตร มาได้ทั้งบนและล่างนะครับ มาได้ทั้งบนและล่างนะครับ สูตรนี้นะครับ แต่ว่าบังเอิญจับบ่ได้จักเทือนะครับ จับบ่ได้นะครับ นี่ครับ ประมาณอันนี้ ลดลงมา สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้างวดที่สิบเก้าอ่าประมาณยี่สิบเก้างวดนะครับ อันนี้คือว่าคัดลอกมาใหม่นะครับ แต่ทำมาในงวดแรกศูนย์สามนะครับเข้าบน เข้าศูนย์สามนะครับเข้าบนนะครับ อ่าอันนี้ก็ ศูนย์เก้านะครับ เข้าล่างนะครับ อันนี้ก็สามศูนย์ อ่าสาม ศูนย์เข้าล่างนะครับ งวดนี้นะครับศูนย์ห้าหนึ่งหกนะครับทั้งล่างทั้งบนนะ นะครับ งวดนี้ก็หกสองนะครับหกสองนะครับ เข้าล่างนะครับ งวดนี้ก็ หนึ่งหนึ่งนะครับเข้าล่างนะครับ งวดนี้ก็สองแปด หกเจ็ดนะครับเข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับ เข้าทั้งล่างและบนนะครับ งวดนี้เข้าเก้าหนึ่งนะครับล่างนะครับ งวดนี้เข้าสี่หกนะครับ ล่างนะครับ งวดนี้เข้าศูนย์สองหกหกนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับบางงวดนี่มา ฮอดหลักร้อยก็มีนะครับถึงหลักร้อยก็มีนะครับ งวดนี้สี่สี่หกสี่นะครับ เข้าทั้งล่างและบนนะครับงวดนี้ ห้าหนึ่งหกสามนะครับ ล่างบน งวดนี้สี่สี่นะครับ ล่างนะครับ งวดนี้เก้าเจ็ดนะครับบน งวดนี้ ทั้งล่างและบนนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับทั้งล่างและบน แล้วก็งวดนี้นะครับ ล่างและบน งวด ก้อนนี้ก็ล่างและบนนะครับ งวด ที่ผ่านมานะครับ เข้าสามตัวบนนะครับศูนย์หกสามนะครับ สังเกตเบิ้งนะครับ ศูนย์หกสามนะครับ ล่าง นี่งวดที่จะถึงนะครับเจ็ดแปด เก้าหนึ่งสองสี่หกนะครับ นะครับ มาได้ทั้งบนและล่างนะครับเลขมี เลขมีเจ็ดตัวนะครับแต่ว่ามาได้ทั้งบนและล่างนะครับ เลขมีเจ็ดตัว มาได้ทั้งบนและล่างนะครับ แต่ว่าล่างของอาจารย์นครเพ็ญ ก็คือให้ตัวนี้ไปนะครับ นี่สังเกตเบิ้งนะครับ อันนี้เฮ็ดตามสูตรโดยเฉพาะนะครับ เจ็ดแปดเนี่ย แต่ว่า แปดสามนี่คือแต้มนะครับแต้มหนึ่งนะครับเป็นแต้มหนึ่งนะครับ ถ้าจีเด่นก็คือเด่นแปดเจ็ด หรือเจ็ดแปดนี่ครับเด่นนะครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่งในนี่มี เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดแปดนะครับ สังเกตเบิ่ง เจ็ดแปดนะครับ อ่า มีเจ็ดแปดมีอย่างแน่นะครับ สามนี่จะบ่มีนะครับสามนี่จะบ่มีหรือว่าอาจจะบ่มาล่างหรือจะมาล่างตัวนี้นะครับ เพราะว่าแต่ว่าสามนี่มันมาในเด่นที่หลักสิบนะครับมาเด่นที่หลักสิบ นะครับสามมีทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ หรือว่าสิบ่มาหรือว่าล่างสิบ่มี เพราะบางงวดก็มาแต่บนบางงวดก็มาแต่ล่างก็มีคือกันนะครับแต่ว่าหัง บนนี่บนนี่นะครับสังเกตเบื้องบน ที่เหลือจากนี่นี่ ที่เหลือจากสองตัวนี้บนนี่จะ แต่ว่าผมยังบ่ให้ลงคลิปนะครับมันจะมีหก มีสี่มีสองมีเก้านะครับ มีแล้วนะครับ แต่ว่า หนึ่งเนี่ย สูตรของผมนี่หนึ่งนี่ จะดับนะครับ ยกเว้นหลักร้อยบ่ดับนะครับจะดับ จะดับที่ ดับที่ สิบบนหน่วยบน สิบล่างหน่วยล่างนะครับดับสี่ตัวนะครับ ลองเบิ่งว่าหนึ่งนี่จะมาไหมนอกจากจะมาหลักร้อยนี่บ่มีตัวมานะครับ ถ้าบ่มาหลักร้อยนี่บ่มีตัวมานะครับ ที่แน่นี่เลขล่างผมของอาจารย์นครเพ็ญนี่มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ตัวนะครับ หรือว่า เลขสามนี่ จะบ่มาบ่ ถ้าเลขสามบ่มาก็คือ หรือสิมาเจ็ดแปดนะครับ ลองคิดเบิ่งนะครับ โอ้ยสูตรดับของอาจารย์นครนครเพ็ญเฮ็ดอยู่ในนี่นะครับ เป็นสูตรดับนะครับ เป็นสูตรดับ สูตรดับสูตรแต้ม เพราะว่าเฮ็ดไว้แล้วแต่ว่าก็ยังยังบ่ทันได้นั่นนะครับ กำลังคำนวณอยู่นะครับ เพราะว่าหลักร้อยมัน มันต้องใส่นั่นอีหลีนะครับ หลักร้อยชุดบนกำลังคำนวณนะครับ ชุดบนนะครับ ชุดบนกำลังคำนวณนะครับ เอาเป็นจั่งใด เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วนะครับ เอาเบิ่งให้เบิ่งตัวยังไงครับ นี่คืองวดที่จะถึงนะครับ อ่า แคปหน้าจอไว้ครับ งวดที่จะถึง เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสี่หกนะครับ เลขแค่หนึ่งสองสามเจ็ดตัวนะครับ สามารถมาบนได้ล่างได้นะครับ ประมาณ จะสามสิบงวดแล้วครับเนี่ย จะสามสิบงวดแล้วครับ เออชุดล่างมาครบ มาครบแต่ว่ามาครบสามตัวมาครบสองตัวล่างนี่ จะมีสามเอ่อจะมีสามแปดอยู่ด้วยครับ แต่ว่าสองตัวนี่ก็มี นะครับ มีหาน้ำตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าของอาจารย์นครเพ็ญนี่ห้ากับหนึ่งเนี่ยครับ มาได้แค่หลักร้อยนะครับ ห้ากับหนึ่งมาได้แค่หลักร้อยนะครับ ส่วน หน่วยบนสิบบน สิบล่างหน่วยล่างไม่มีนะครับ ดับ สามารถเฮ็ดเลขดับได้ ได้ สิบหน่วยบนสิบหน่วยล่างนะครับสองตัวนี้ครับจะมาบอนะครับ ก็ลองเบิ่งอันนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ อ่าท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะครับ อ่าสวัสดีครับ